ช่วงสุดท้ายครับอาจารย์คฑาครับสวัสดีค
สวัสดี
สวัสดี
ร
ครับ
ครับ สัวัสดีครับ
บ อาจารย์ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ราศีดวงเฮงรับทรัพย์สงกรานต์เบิกบานใจ
นี่แหละ
แต่ต้องเป็นสงกรานต์แบบ New Normal
ใช่
ใช่
รักษาระยะห่าง เดี๋ยวนี้วันนี้อาจารย์ไปรดน้ำคุณยายทำไงรู้ไหม
ห่างพอไหมอาจารย์
ห่างไปห่างไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มานี่มานี่ก่อน
เป็นการรดน้ำแบบใช้เจลแอลกอฮ
เอ
อ๋อเอ
อร์
้
บอกยายครับยายครับรดน้ำอย่างนี้
ยได้ได้ได้
อรดน้ำอันนี
เลยคุณยายจินตนาสมประเสริฐแล้วถ้าอยากจะเห็นคุณยายอายุร้อยปี
้เออดีดีดี
สวมเสื้อเปิดไหล่ไปดูได้ยายอาจารย์เอง
โอ้โห
อ๋อ
แกเห็นพยาบาลใส่แล้วสวยแกเลยบอกขอใส่แบบนี้บ้างวันสงกรานต์
เปิด ขอโชว์หน่อย
เออ
ร้อนนิดหนึ่งแล้วก็ต้องกินข้าวแช่เอ้า
ครับ เออ
ราศีดวงเฮงรับทรัพย์สงกรานต์ราศีแรกราศีเม
เย
ษเฮงยืนหนึ่งต่อไปราศีตุลเฮงยืน
้ เออ
โอ้โห
หนึ่ง
เอ้ย
เมษเด่นเรื่องการติดต่อการสื่อสารการตลาดราศีตุลเด่นเรื่องคำพูดการเจรจาอ่อนหวานนอกจากนั้นยังมีราศีพิจิกและราศีพฤษภด้วยราศีพฤษภกับราศีพิจิกนี่จะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็การลงทุนหลังสงกรานต์คุณไปไหว้พระที่ไหนต้องทำอะไรบ้าง
ครับ โอ้โห ไปที่ไหนอ่ะ เออ
คนที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องไปไหว้พระธาตุพนมคนที่เกิดวันจันทร์จะต้องไปไหว้พระธาตุเรนูคนที่เกิดวันอังคารจะต้องไปไหว้พระธาตุศรีคุณคนที่เกิดวันพุธไปไหว้พระธาตุมหาชัยอำเภอปาปาก
อ๋อ เออ จำไม่ได้ไปดูย้อนหลังแล้วนะ เออ
จังหวัดนครพนมแล้วก็อย่าลืมเช่าบูชาตะกรุดของหลวงปู่ด้วยอ่าหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยนะคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีไปกราบขอพรองค์พระธาตุประสิทธิ์ที่อำเภอนาว่าคุณที่เกิดวันศุกร์ไปกราบขอพรพระธาตุท่าอุเทน
อ่าต้องมีต้องมีของบูชา อืม ครับ อืม
อืม
ส่วนคุณที่เกิดวันเสาร์พระธาตุนครอ่าส่วนวันพุธกลางคืนพระธาตุมรุขนครทั้งหมดนี้อยู่ที่อำเภอที่จังหวัดนครพนมแต่ตอนนี้
อืม อื ม ครับ อ๋อ
New Normal
อืม
New normal
คนที่เกิดที่อยู่กรุงเทพหรือที่ไหนต้องเช็คชื่อให้ดีก่อน
อืมอืม
ใช่
ว่าไปเป็นยังไงบ้างเพราะ
อ๋อ
เออ
ไปแล้วเอ๊ะทำไมไปไหว้พระธาตุหนึ่งวันเจ็ดพระธาตุแต่ทำไมไปตั้งสิบห้าวันอ๋อโดนกักตัวอีก
กักตัว
โดนกักตัวโท
สิบสี่วัน เพราะฉะนั้นอยู่บ้านทำใจร่มๆคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็มีเพื่อนดีชีวิตดีเลี่ยงเลี้ยงแน่นอนสวดมนต์ไหว้พระโดยเฉพาะบทบารมีสามสิบทัศนะ
พูดดี อ่า
แล้วก็วันที่สิบสี่วันที่สามนี่วันสงกรานต์
ครับ
ครับ
อืม
ตีสาม สามสิบเก้านาทีสามสิบหกวินาที
อืม
เพราะฉะนั้นวันที่สิบสี่ถือเป็นวันเนาหรือว่าวันเน่า
อืม
เป็นวันอยู่ช่วงระหว่างพระอาทิตย์อยู่ระหว่างราศีมีนกับราศีเมษ
ครับ
ชาวเหนือเขาจะบอกว่าห้ามพูดไม่เพราะห้ามขัดแย้งกัน
อืม
อืม
ให้อยู่กันในครอบครัวแล้วอวยพรกัน
อืม
ครับ
พอหลังจากนั้นไปก็จะเป็นวันเถลิงศก
ครับ
อืม
พระอาทิตย์เข้าไปสู่ราศีเมษหนึ่งองศาแล้วเลี่ยงเลี้ยงรุ่งเรืองราบรื่นเพราะฉะนั้นสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านแล้วก็ดู The People Show
เฮ้
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
วันนี้อาจารย์มาอย่างแรปเลยเพราะ
มา
อ่า
ว่า
แรปเขาบอกว่ามีเวลาสามนาทีเลยต้องแรปอ่า
แค่ นะแต่ว่าได้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วน
ได้ข้อมูลครบถ้วนด้วยอ่า
นะครับนำไปปฏิบัติตามได้วันนี้หมดเวลาสำหรับ The People Show แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่เสาร์หน้า เจ็ดโมงเช้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์นี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะคร
สวัสดี
สวัสัดีปีใหม่
บ
ครับ
สวัสดีปีใหม่คร
ครับสวัสดีปีใหม่คร
สวัสดีครับ สวัสดี
ับ
ับ
ครับ